มาแล้ว
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะ 22HY นะฮะหัวเชื้อหลักๆเลยนะฮะ
นี่เลยครับ
VC Plus Hyaluronic Acid Collagen นะฮะ
ครับ
ใครมีรอยดำรอยแดงอันนี้หายนะฮะรอยดำรอยแดงนะฮะใครบอกไม่หายพี่เต๋าเถียงยกเว้นแต่คุณเป็นฝ้า
เออ
ฝ้าจะจางลง
เออ
จางลงแต่คุณต้องใช้อย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มีรอยดำรอยแดงจากสิวใช้ Hyaluronic Acid ใช้
ครับ เออ
VC Plus ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้รอยดำหาย
ครับ
7 วัน 15 วันรู้เรื่องถ้าปล่อยไว้ก็ประมาณ 3-4 เดือนก่อนมันจะจาง 100% มันจางช้าเพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวกระตุ้นนะฮะตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเซรั่มเซรั่มจะแห้งไวซึมไวแล้วก็ลงลึกถึงปัญหาเร็วกว่าครีมนะฮะ
ระยะเวลาหน่อย ครับ อืม ดีมาก ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดซื้อกันในห้างสรรพสินค้าขาย 1,500 บาท
เคาน์เตอร์แบรนด์นะ
เคาน์เตอร์แบรนด์นะแต่ถ้าเกิดซื้อใน
ครับ
Facebook เนี่ยพี่เต๋าเห็นแล้ว 1,000ถึง
แพงไหม
950ลด50 บาท
อ๋อ ครับ
เจ้าของบอกว่าเศรษฐกิจอย่างนี้มาขายของแพงอย่างนี้ราคาหมูก็ขึ้นราคาอะไรก็จะขึ้นขึ้นขึ้นไปหมดราคาน้ำมันก็ขึ้น
เออ แพงไปหมดเลย
ทุกอย่างขึ้นหมดแต่เซรั่มอันนี้ราคาไม่ขึ้นกับลดพิเศษปกติขวดละ590เจ้าของบอกไม่ขาย
ลด ไม่ขายครับเหลือเพียง390 บาทต่อ1ขวดเท่านั้นนะฮะขนาด 30 ml นะไม่ใช่ถ้าเป็นที่อื่นจะอาจ15นะแต่ที่นี่ 30
ใช่ค่ะ 15 20
ml ประมาณนี้
แต่นี่ 30นะนี่ขวดใหญ่นะขวดใหญ่เต็มขวดนะ
30 ใช่ 390 บาทต่อ1ขวดนะครับหรือว่าคุณผู้ชมอยากได้โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยจ่าย5ได้ถึง6ราคาเดิมเกือบ 3,000 บาทเราไม่ขายนะฮะ
ฮะ
เหลือเพียงวันนี้โปรสุดคุ้มจ่าย5ได้ถึง6 1,950 บาทเท่านั้นจ้ะใครสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้ว
ฮะ
LINE แอดขึ้นแล้วรีบแคปรีบโทรได้เลยนะครับกับ 22HY ครับ 0804628455 หรือที่ LINE แอด 22HY นั่นเองนะครับ
อ่ะมากันต่อที่ข่าวบันเทิงค่ะ
คุณผู้ชมครับดาราติดโควิดกันใช่ไหมเยอะเลยนะเมื่อวานนี้ก็เพิ่มขึ้นมาแน่นเหมือนกันนะ
แน่น หัวปงหัวโปกติดกันเต็มไปหมด
ล้างเผ่าพันธุ์กระเทยหรือเปล่า
ไม่ล้าง
ทำไมอ่ะ
กระเทยตายยากกระเทยไม่ตายด้วยโควิด
กระเทยตายด้วย
กระเทยตายด้วยไม่มีจะกิน
<laughs> จริงเหรอเพราะโควิดมาใช่ไหม
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเราไปดูคุณลำไยไหทองคำนะฮะชะนายกหนองปรือทีมศิลปินไม่เคยปฏิเสธการตรวจโควิดนะฮะงานนี้เองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีประเด็นที่พูดถึงเพราะว่าคุณลำไยติดโควิด
ฮะ
แล้วทางด้านของนายกหนองปรือบอกว่าคุณลำไยเนี่ยทีมงานเนี่ยไปแล้วไม่มีการสวอปเลย ไม่ได้ให้สวอปด้วยนู่นนี่ต่างๆคุณลำไยก็เลยบอกเฮ้ยอย่างนี้เหมือนเป็นการโทษศิลปินนี่นาแล้วศิลปินที่ไปก็คือติดโควิดนี่คุณก็ควรที่จะพูดดีๆแต่ปรากฏว่าเหมือนยกความผิดทั้งหมดให้กับทีมงานของคุณลำไยคุณลำไยออกมาฟาดซะเลยนะฮะคราวนี้นะครับล่าสุดคุณลำไยไหทองคำคุณผู้ชมนะฮะได้มีการโพสต์
ฮะ ฮะ ฮะ
IG ถึงทางด้านของคุณวินัยอินพิทักษ์เป็นนายกเทศบาลเมืองหนองปรือจังหวัดชลบุรี
ค่ะ ค่ะ
โดยมีการออกมาโพสต์โต้ว่าทีมงานของเทศบาลเนี่ยไม่ได้มีมาตรการสวอปให้กับทีมงานทุกคนก่อนขึ้นคอนเสิร์ตเผยว่าสวัสดีค่ะพอดีเนี่ยลำไยเนี่ยนะคะเห็นข่าวทางเพจของคุณอาสรยุทธลงข่าวว่านายกเมืองหนองปรือเนี่ยให้ข่าวว่าทีมงานของคุณลำไย
ค่ะ เออ
ไม่ได้ตรวจสวอปเรื่องของโควิด -19 หนูขอชี้แจงตรงนี้นะคะลำไยบอกว่าทางทีมงานเราเนี่ยได้มีการสอบถามทางผู้ประสานงานแล้วนะคะว่ามีการตรวจหรือไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางผู้ประสานงานแจ้งว่าไม่มีการตรวจทางเราก็ไม่เคยที่ไม่ให้ตรวจนะคือยินดีมากด้วยซ้ำที่จะตรวจเพื่อความสบายใจของงานและก็ทีมงานทุกคนปรากฏว่าทีมงานเนี่ยของคุณลำไยติดต่อไปแล้ว
ค่ะ
ทางของทีมงานทางเทศบาลเมืองหนองปรือบอกว่าไม่มีการสวอปนะก็เลยไปแสดงแล้วก็ติดโควิดมา
ค่ะ
งานนี้เองเนี่ย ก็เลยบอกว่าคุณลำไยก็เลยตัดสินใจนะแล้ววันที่31ตอนช่วงเย็นเนี่ยก็ได้มีการเดินทางไปงานไลฟ์สดก่อนและได้ตรวจสวอปก่อนเข้างานด้วยคือเหมือนการตรวจกันก่อนเนี่ยนะฮะปรากฏว่าผลเนี่ยเป็นลบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะผมเป็นลบนะฮะก็เลยออกมาชี้แจงแบบนี้
ค่ะ
คราวนี้เองเนี่ยพอมันมีกระแสบอกว่าเฮ้ยนายกออกมาพูดแบบนี้บอกว่าเฮ้ยทีมงานไม่สวอปอย่างนี้เป็นการโยนความผิดให้กับกลุ่มศิลปินหรือเปล่า
ค่ะ เออ
ด้านของคุณปุ้ย Lกฮนะครับเป็นแฟนของคุณลำไยไหทองคำเนี่ยมาท้านายกหนองปรือเลยเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งกันเลยทีเดียวนะฮะคราวนี้เองเนี่ยคุณปุ้ย Lกฮโพสต์แบบนี้บอกว่า งัดหลักฐานเลยนะช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยใส่ร้ายน้องลำไยนายกหนองปรือชลบุรีทำไมทำแบบนี้ครับท้าพิสูจน์ได้ว่าทางน้องลำไยไม่ยอมสวอปผมเนี่ยกล้าแบบว่ากล้าหยุดแล้วก็เลิกร้องเพลงไปเลย
อ่า ค่ะ
ยอมออกจากศิลปินการเป็นศิลปินในวงการนักร้องไปเลยแต่ถ้าผมหาหลักฐานได้ว่าทางผู้จัดเองเนี่ย
ค่ะ
มีคำตอบพูดตั้งแต่ตอนแรกว่าไม่มีการสวอป
ค่ะ ค่ะ
ท่านนายกเนี่ยนายกหนองปรือนะ
ค่ะ
<laughs> จะยอมลาออกจากตำแหน่งไหมครับนี่ก็คือหาหลักฐานแล้วเขาก็มีการแชทแคปต่างๆเนี่ยออกมาหมดเลยนะฮะคราวนี้นะครับทางผู้จัดการของน้องลำไยถามไปยังทีมงานของผู้จัดการแล้วว่าสวอปเวลาไหนแต่ทางผู้จัดเนี่ยแจ้งกลับมาว่าไม่มีการสวอปครับคุณแม่แต่ว่าทางน้องลำไยก็ได้ทำการตรวจ
ค่ะ
ATK ไว้อยู่แล้วทุกวัน
นี่ขนาดตรวจแล้วนะ
ตรวจแล้ว
ตรวจแล้วยังไม่รอดเลย
นี่ครับดูเลยครับปกติทางน้องลำไยเนี่ยขอสวอปทุกงานนะจ๊ะในแชทมันมีหลักฐานครบแถมใส่แมสร้องเพลงด้วยซ้ำในทุกๆงานที่ผ่านมาแต่ปรากฏนี้งานนี้คุณปุ้ยแล้วก็ผู้จัดการบอกแย่มากนะคุณแม่
อืม อ่าฮะ
ไปปุ๊บไม่มีสวอป
อ่าฮะ
นอกจากไม่มีสวอปแล้วไม่มีการให้ใส่แมสบนเวทีด้วย
อ๋อ
บอกว่าไม่ต้องใส่ แล้วอย่างนี้ยังจะมาโยนความผิดให้กับประชาชนหรือกลุ่มศิลปินอีก
อ่า
แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ
ซึ่งความเคลื่อนไหวของทางด้านของกลุ่มทีมงานนายกเทศบาลของเมืองหนองปรือชลบุรีเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ทางด้านของคุณปุ้ยทางทีมงานคุณลำไยผู้จัดการมีหลักฐานหมดทุกอย่างว่าไปติดต่อแล้ว
อืม
ว่าพี่มีสวอปไหมเขาบอกไม่มีสวอป
อืม
จบไม่มีสวอปแถมขึ้นบนเวทีไม่ใส่แมสด้วยเพราะลำไยเนี่ยเคยดูไลฟ์สดอยู่ไปงานไหนว่าจะเป็นไลฟ์สดปิดหรือว่าไลฟ์สดเปิดเนี่ยเขาใส่แมสร้องตลอด
อืม อืม ใส่แมสแล้วเสียงมันจะเหมือนเดิมไหมอ่ะ
มันก็ไม่เหมือนแต่เขาก็ป้องกันไงแม่เก็ตไหมอ่ะเขาก็กลัวติดไงนี่ขนาดเขาป้องกันมากแต่พอมางานนี้บอกไม่ต้องใส่แมสก็
เออเออ เออ ค่ะ
ทำไงได้แม่คนจ้างอ่ะ
น้องน้องฉันคนหนึ่งนะ
อื
ใส่เฟซชิลด์
ม
ติดโควิดอ่ะ
ครับ
ใส่ face shield ไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
อืม
ติดโควิด
อืม
face shield ปิดกันเลยเนาะ
อืม
หายใจเข้าไป
ใช่ฉะนั้นต้องใส่แมสนะเขาบอกว่าอย่างน้อยใน2ชั้น
สองชั้น
ใช่
แมสหรือถุงยาง
แมส
แมสนะแล้วโอมใส่ถุงยางกี่ชั้น
ฮะ ชั้นเดียว
เห็นไหมรันเห็นไหม
เราก็ต้องป้องกันไง
เขา
มันผิดเหรอ
เราใส่หรือเขาใส่
เราใส่
ไม่ใช่เขาใส่นะ
ไม่เราใส่
อ๋อเขาใส่กับเรา3ชั้นแต่เราใส่กับเขา2ชั้น
อ่ะ <laughs> ใส่ทำไมต้อง3ชั้น
ฉันเคยเห็นนะ
ทำไมอ่ะ
มันกลัว
กลัวแบบติดโรคหรือว่ากลัวท้อง
ติดโรคอะไรประมาณนั้นแหละใส่3ชั้นเปลืองไป
เออ อืม อืม
มากับโอมได้เลย
ทำไม
สด
สด <laughs> หมายถึงจ่ายเงินสด
เปล่า
อะไรฮะ
ขี้สดสด
<laughs> แหม อี ชิงร้อยชิงล้านอีกแล้ว
ว่าโชคทอง
ปบปรับรับโชค
โชคทองกับซอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
<laughs>
นะคะหมดหรือยัง
อ่ะอันนี้ก็หมดแล้วเดี๋ยวเรื่องของทางการรับผิดชอบเหลือยังไงคงต้องรอดูการเคลื่อนไหวจากชลบุรีต่อนะฮะจากหนองปลือนะครับ
ค่ะ เคยไปไหมชลบุรี
โอ้ยไหวไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
เขาบอกว่าโอมนี่เป็นนักกีฬาอยู่ชลบุรีนะ
เอาอีกแล้ววิ่งควายสิ
ถูกต้อง
น่ะ มีกีฬาเดียวขึ้นชื่อก็คือกีฬาวิ่งควายไปเป็นกรรมการ
มึงวิ่งมึงลงวิ่งนี่กูเห็นไปแล้วนะ
<laughs> ไปเป็นนักกีฬาเป็นตัวนักกีฬาเลย
เป็นนักกีฬา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ยาย่าคนขี่
อะไรใครนะ
ยาย่าข้างล่างอ่ะ
อ๋อ
เป็นคนขี่มึง <laughs> แล้ววิ่ง หรือจะพี่ปานขี่
แล้วคิดว่าถ้ายาย่าขี่อมเนี่ยจะไหวไหม
อ๋อมึงก็วิ่งได้ไม่เป็นไรหรอก <laughs> หรือจะเอาพี่ปานขี่ ทำไมทำหน้าตาลอยอย่างนั้นน่ะ เขาบอก
ยิ้มยิ้มอยู่
หรือจะเอาเพื่อนฉันขี่
ใครอ่ะ
อ้วนๆที่นั่งข้างพี่ปานอ่ะ
คุณตุ๊กตาเหรอ
ตุ๊กตาผีอ่ะ
เขาชื่อตุ๊กตา แล้วไป
<laughs> ตุ๊กตาผี
เรียกของตุ๊กตาผีอีก
ทำอันนี้อร่อยนะ ทองหยิบทองหยอดอร่อยนะยี่ตุ๊กตา
อ๋อทำขนมไทย
ทำอร่อยพี่ปานนี่ทำขนมจีนอร่อยมาก
อืมอืม
ตุ๊กตาเนี่ยทำทองหยิบทองหยอดอาหารไทยอร่อยมาก
อืม
ฉันบอกแกเอ้ยออกไปขายของพวกนี้ดีกว่าไหมอะ
อืม
ทำกับข้าวทำอาหารขนมหวานอร่อยอร่อยทำเหมือน ร้านระดับดีๆทำเลยอ่ะ
อืม
ฉันจะไปเรียนกับมันอยู่เนี่ย
เออ
ทำกินเองไม่ให้เบาหวานขึ้น
ทำอะไร เออ ทองหยิบทองหยอดเลย
<laughs> ทองหยิบทองหยอดทำกินเองให้เบาหวานขึ้น เบาหวานขึ้นตา
ไปร้านอื่นนี่ไม่กล้ากินหวานนะไปร้านอื่นไม่กล้ากินหวานแต่ต้อง
อย่าหวานนะคะ
เออไม่เอาหวานอ่ะ
น้ำตาลเมื่อวานสั่งอะไรนะบ๊วยอะไรนะน้ำบ๊วยด้วย
น้ำบวยนะฮะปกติทางร้านใส่3ช้อน
แต่บอกว่าช้อนดิ
เอาช้อนครึ่งช้อนครึ่งพอกลัวหวาน
ช้อนครึ่ง แต่เวลากินทองหยิบทองหยอด
เอามาเลย
ไม่หวานไม่อร่อย
เออ ขอหวานหวานใส่ไปอีก
นะคะเดี๋ยวจะไปเรียนทำทองหยิบทองหยอดกับยายตุ๊กตาละ
นะฮะ เดี๋ยวจะต้องไปติดต่อแล้วนะครับ
นะคะ
เดี๋ยวพักเบรกก่อนดีกว่าช่วงนี้ครับแม่เบรกแล้วครับ
เบรกแล้วเหรอไม่มีอีกแล้วเหรอ
พอแล้ว
อ๋อค่ะนะคะช่วงนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะคะ 22HY คุณผู้ชมนะคะฝากนะคะใครที่มีรอยดำมีปัญหาใบหน้าอยากให้ใบหน้าใส
ครับ
กลับมาขาวใสสดใสนะฮะไร้รอยดำไร้ฝ้าไร้ริ้วรอยเนี่ยง่ายๆมันต้องเปลี่ยนเป็นเซรั่มนะคะครีมไม่อยู่นะคะครีมมันได้แค่ผิวบางๆเปลือกนอกแต่เซรั่มมันจะลึกถึงซึมถึงเซลล์ผิววิซีพัทคอลลาเจนไฮยานะคุณผู้ชมนะฮะมันลงลึกออกผลได้ลึกแล้วก็เห็นผลได้จริงนะฮะขวดขนาดนี้30 ml ขวดใหญ่นะราคายังไม่ถึง400เลยค่ะ
วันนี้นะครับโปรโมชั่นเลยนะฮะลดเลย1ขวด30 ml เหลือ390 บาทเท่านั้นนะครับหรือคุณผู้ชมอยากได้โปรโมชั่นเป็นเซตจ่าย5ได้ถึง6ราคาเพียง 1,950 บาทเท่านั้นครับสนใจโทรได้เลยเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ0804628455 หรือที่ Line @22hy นั่นเองนะจ๊ะ
นะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ